ตาเอี๋ยวทำอะไรนี่
ร้อน ร้อน
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร เต็งทำอะไร
คุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
ใช่ วางสายไปเลย มันไม่ค่อยได้ยิน
โอ้ มันไม่ค่อยได้ยิน
ใช่
เต็งคุยแบบนั้นน่ะ มันไม่ดีนะ
ทำไมอะ
นี่เต็งต้องมีแบบนี้ตัวช่วย
จะไปเชียงรายต้องขับรถ
เอา ก็รู้อยู่ ก็นั่นแหละ แต่ว่าขับแบบนั้นมันไม่ดี นี่ต้องมีตัวช่วย นี่ไง
หูฟังตัวนี้
เออ หูฟังบลูทูธนี่
โอ้ ไอ้นี่ใช้แล้วนี่ รุ่น N3 นี่
เออ
แบตอึดด้วย เนี่ย N3 แบตอึด แล้วก็ตัดเสียงรบกวน พวกเหงื่อ พวกน้ำ พวกอะไรนี่ กันนงกันน้ำได้นี่ ตัวนี้ดี โอ้ ไอ้นี่รุ่นใหม่ตัวนี้ รุ่นใหม่ ตัวนี้ Q
30
30 นะครับ ใครสนใจนะครับ สอบถามได้ นี่รุ่นใหม่อีก ตัวนี้ไม่รุ่นใหม่ดอก ก็คือมีหลายรุ่น
มันมีหลายรุ่น เพราะว่าหลายราคา
หลายราคา รุ่นนี้เป็นรุ่น D12 รุ่นนี้ D12 ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ หรือว่าในตะกร้า ในตะกร้า มีหลายรุ่น เดี๋ยวผมปักหมุดให้ โอเคครับ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ